เรื่องเล่าหลังไมค์ หลังไมค์บันเทิงขอเสนอไพรี สมิงเขาบูโดตอนที่สอง จ่าทรงยศถามเสียงกล้าวอีกฝ่ายสะอึกไปในบัดดลนี่แหละนะความน่าเกลียดในกองทัพชนชั้นผู้น้อยไม่มีสิทธิ์อันใดในการตักเตือนหรือว่ากล่าวผู้ที่อยู่ตำแหน่งสูงกว่าทำผิดอีกไม่กี่อึดใจนี้เขาอาจจะถูกสั่งซ่อมหรือลงโทษอย่างรุนแรงก็เป็นได้ทับว่า ผมพลทหารบรรจงงามไทยสงครับเงียบไปครู่ขอบใจนะบรรจงสถานการณ์แบบนี้ช่วยให้ทุกอย่างกระจ่างและง่ายขึ้นฉันดีใจจริงๆเอาล่ะถ้าอย่างนั้นเราก็กลับฐานกันก่อนฉันเชื่อที่เราพูดนะก้านมันต้องมีเหตุผลอะไรแน่ๆที่ผู้กองถูกพาตัวไปและฉันหวังว่ามันจะไม่ใช่เหตุผลแย่ๆก็แล้วกัน ในเมื่อเหตุการณ์คลี่คลายลงได้ในระดับหนึ่งทุกคนจึงทำตามขั้นตอนปฏิบัติโดยมีจ่าทรงยศเป็นผู้สั่งการชั่วคราวแม้ในทีมจะยังมีนายทหารยศชั้นสูงกว่าอีกสองสามคนก็ตามทว่าแต่ละคนไม่อยู่ในสภาพที่จะลุกมาสั่งการใดๆได้สำยังบางคนเมื่อกลับมาถึงฐานก็สิ้นใจเพราะสุดจะทนกับพิษบาดแผลหลังจากกู้ร่างทุกคนเท่าที่จะกู้ได้ทั้งคนร้ายและกลุ่มทหารกลับมายังฐานจ่าทรงยศติดต่อไปทางส่วนกลางเพื่อจะแจ้งว่าบัดนี้เกิดเหตุร้ายขึ้นกับฐานชั่วคราวแต่ไม่ทราบเป็นเพราะก็ซ้ำกระหน่ำซัดหรือความวิบัติแบบใดมาเจือนวิทยุคลื่นสั้นที่หากไม่อยู่ในจุดอับสัญญาณขั้นสุดจริงๆไม่มีทางเลยที่มันจะติดต่อสื่อสารไม่ได้แต่ตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้ว ทั้งที่ก่อนหน้านี้ยังใช้ได้ดีปกติไม่มีติดขัดและจุดที่ตั้งเป็นฐานปฏิบัติการหรือก็ไม่ได้อยู่ในหลืบในถ้ำแต่อย่างใดและมันเป็นเพราะเหตุใดกันเล่าที่สำคัญยังมีอีกเรื่องที่เพิ่มเติมความเครียดให้ทั้งคณะบังลาคนแรกที่ได้เห็นเหตุการณ์การกลายเป็นสมิงของหมอสมภพตั้งแต่ต้นรวมอยู่ในคณะในครั้งนี้ด้วยหายตัวไปเช่นกันสถานการณ์ตอนนี้พูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าแย่เรามีผู้บาดเจ็บหมอเองก็ตายผู้กองอำนวยการบังลาก็หายตัวไปติดต่อศูนย์ก็ไม่ได้อีกไม่มีทางเลือกแล้วฉันต้องกลับไปที่หมู่บ้าน ก้านไปกับฉันได้ไหมยังไงเราก็ต้องได้รับความช่วยเหลือจากทางใดทางหนึ่งถ้าจะทิ้งฐานไปหมดก็ไม่ได้อีกเพราะที่นี่ยังมีทั้งคนเจ็บและศพอยู่บรรจงตอนนี้นายอยู่ที่นี่รวบรวมคนที่บาดเจ็บไม่มากตรวจสอบดูว่าใครที่ยังพอยื้อชีวิตได้ให้ใช้ทุกวิถีทางช่วยเอาไว้อย่าให้ตายส่วนศพให้ลำเลียงไปไว้ข้างนอกจัดคนเฝ้าไว้กันสัตว์กินซากเข้ามารบกวนและขอย้ำให้ชัดตรงนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเห็นอะไรก็อย่าออกนอกฐานจนกว่าฉันจะกลับมา แต่แต่แต่จ่าครับเอ่อรอให้เช้าก่อนไม่ได้หรือ ไม่ได้คนบาดเจ็บต้องการหมอและจ่าทรงยศหงายมือซ้ายมองหน้าปัดนาฬิกาบริเวณข้อมือด้านในอีกสามชั่วโมงอาทิตย์ขึ้นถ้ารอถึงตอนนั้นแล้วค่อยลงเขารับรองได้ว่าพวกที่บาดเจ็บหนักๆได้ตายกันหมดแน่ไม่เป็นไรฉันมีก้านไปด้วยเขาไว้ใจได้ เจ้านายไปเอาความมั่นใจขนาดนั้นมาจากไหน ขนาดฉัน ยังไม่มั่นใจในตัวเองเลยก้านว่านี่ไม่ใช่เวลามาล้อเล่นนะคุ้มครองเจ้านายแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีคืนนี้ข้ารู้สึกว่ามันยังไม่จบแค่นี้แน่ไอ้สมิงนั่นมันต้องกลับมาโจมตีอีกขึ้นอยู่กับว่าเองหรือพวกข้าที่อยู่เฝ้าฐานจะโดนก็เท่านั้น อย่าให้อะไรต่อมีอะไรที่ข้าสอนกลายเป็นแค่เพียงน้ำลายกับลมปากจะเปล่าไม่งั้นข้าจะคว่ำขันจะให้เข็ดพ่อเฒ่าสนันโบโมหรือหมอผีที่เคยไปร่ำเรียนวิชาไสยศาสตร์จากฝั่งมาเลและยังเชี่ยวชาญศาสตร์ของไทยโบราณทั้งการอ่านอักขระและใช้พระเวทพระมนต์เอ็ดชายวัยห้าสิบปลายผู้นี้คือหมอผีที่จะปกปักคุ้มเกล้าทั้งทหารและชาวบ้านทุกคนในคณะซึ่งได้รับความกรุณาจากนายหัวแสงอย่างที่เคยกล่าวไว้ชายชราผู้นี้มักไปไหนมาไหนพร้อมผ้าแพรสีแดงสดที่คาดเอวเอาไว้ต่างผ้าขาวม้าซึ่งชาวบ้านอาสามีมันทุกคนอีกอย่างคือย่ามใบโตซึ่งตุงโดยไม่รู้ว่าอะไรเป็นเหตุอะไรที่อัดแน่นอยู่ด้านในจ้าก้านรับคำครั้นแล้วก็นำจ่าทรงยศเดินย้อนรอยลงเขาหายไปกับความมืดพลทหารบรรจงก็ยังไม่วายเป็นห่วงว่าไปกันเพียงสองคนจะดีหรือควรหรือเปล่าที่จะเพิ่มอีกสักคนสองคนถ้าว่าพ่อเฒ่าสนั่นส่ายหน้าบอกว่าเพียงก้านคนเดียวก็เทียบเท่ากับคนสามคนแล้วทั้งพละกำลังความฉลาดไหวพริบและเวทมนต์คาถา มองทางเราก่อนเถิดเจ้านายตอนนี้เอาอย่างที่ตาเขาว่าแยกคนเจ็บคนตายออกจากกันก่อนแล้วก่อนนะขอสักคนเอาไปวางไว้ตรงโน้นให้ฉันทีพ่อเฒ่าสนั่นว่าพลทหารบรรจงตีหน้าฉงนกับคำว่าขอนั่นสายตาที่สื่อไปตั้งกระทู้ถามยังเปิดเผยว่าเอาไปทำไมคนตายฉันจะปลุกมันขึ้นมาถามว่าเกิดอะไรขึ้นและจะล่อให้ไอ้ตำหมิงนั่นมาทางเราไม่ตามสองคนนั้นไปส่วนเจ้านายก็ลองไปถามเอากับไอ้ผู้ร้ายนั่นก่อนแล้วกันมันมีดีเจ็บไม่มากมันฝืนแล้วก็นอนฟังเราอยู่นานแล้ว คราวนี้ทุกสายตาหันไปมองยังผู้ร้ายเพียงหนึ่งเดียวที่รอดตายมาจากเหตุการณ์รุนแรงเมื่อครู่เป็นอย่างที่ตาเฒ่าหมอผีว่าไว้จริงๆผู้ร้ายคนนั้นค่อยๆชันกายลุกขึ้นใช้มือลูบหน้าอกตัวเองด้วยอาการแผ่วเบาทันทีนั้นเองบาดแผลจากการที่เห็นว่าพ่นเลือดไหลโสมอยู่พันสมานกันได้อย่างน่าอัศจรรย์เห็นดังนั้นพลทหารบรรจงปรีเข้าไปกระชากคอเสื้อตะคอกถามเสียงเหี้ยม เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ นิ่งชายผู้ร้ายกอกตามองไปตามทางอื่นด้วยอาการเอื่อมระอาไร้วี่แววกลัวเกรงใดๆให้เห็นนั่นยิ่งบันดาลโทสะให้พลทหารบรรจงโกรธจนทะลุถึงขีดสุดเงื้อกำปั้นขึ้นเตรียมจะหวดเข้าเบ้าหน้าภาพในจินตนาการของทุกคนคือชายคนนั้นหน้าสะบัดและคงโดนกำปั้นอีกหลายตุบทว่ามันก็หยุดลงเพียงเท่านั้นดูเหมือนว่าพลทหารรายนี้จะควบคุมอารมณ์ได้ดีไม่น้อยสมแล้วที่จ่าทรงยศมอบหมายให้ดูแลที่นี่ ฉันขอถามแกอีกครั้งแต่คราวนี้เราจะคุยกันแบบประนีประนอม เราทั้งสองฝ่ายต่างสูญเสียเหมือนกันฉันก็เชื่อว่าความชิบหายครั้งนี้เกิดจากน้ำมือสิ่งเดียวกันเพียงแต่ฉันจำเป็นต้องรู้ว่าไอ้ที่สร้างความวายป่วงครั้งนี้คือตัวอะไรเสือจริงๆใช่ไหมคนของฉันที่ไปพร้อมกับผู้กองก็เจ็บจนไม่สามารถตอบคำถามฉันได้ ตอนนี้มีแต่แกเท่านั้นที่สามารถขอร้องล่ะบอกมาทีว่าเกิดอะไรขึ้นในห้วยนั่นอะไรกันแน่ <laughs> ขอร้อง คนของทางการมาขอร้องคนที่ยัดเยียดให้เป็นผู้ร้ายอย่างฉันเนี่ยนะตลกว่ะ <laughs> เงียบไปอีกอึดใจใหญ่ทหารหลายนายซึ่งเป็นกลุ่มที่อยู่กับจ่าทรงยศแต่แรกจึงไม่ได้รับบาดแผลเริ่มออกท่าออกทางไม่สบอารมณ์พลทหารบรรจงยกมือขึ้นปรามชาวบ้านอาสาเพียงแต่มองดูนิ่งๆเท่านั้น แกจะดูถูกฉันยังไงก็ได้แต่จะลามปามถึงเบื้องบนที่เหนือขึ้นไปตอนนี้ฉันขอร้องแกในฐานะคนทั่วไปไม่ใช่ทหารเพราะฉันรู้ว่าแกไม่ใช่คนโง่ ที่จะเอาตัวเข้าแลกกับความโอหังของอีกฝ่ายฉันเองก็ไม่โง่พอที่จะทำให้เบาะแสเดียวที่มีตอนนี้หายไป เพราะแกตาย ฉะนั้น ฉันจะขออีกครั้งบอกมาเถอะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะแกถึงระเบิดกระสุนกันตูมตามแบบนั้นไปเจออะไรเข้า นิ่งชายผู้นั้นนิ่งอยู่ครู่พลทหารบรรจงจ้องตาอีกฝ่ายไม่หลบลี้เบี่ยงไปทางไหนเพื่อให้รับรู้ถึงความจริงใจและสุดท้ายมันก็ได้ผลจริงๆฉันไม่ได้มากับคนร้ายพวกนั้นหรอกไม่ใช่พวกเดียวกับมันแต่ฉันตามอย่างอื่นมา อย่างอื่นหมายความว่ายังไงแล้วที่ว่าไม่ใช่พวกเดียวกันกับคนร้ายพวกนั้นอีกเล่า พลทหารบรรจงถามเสียงเครียดนั่นเองอีกฝ่ายจึงอ่อนเสียงลงทั้งความแข็งกร้าวแววตาท่าทางเองก็ด้วยเช่นกันฉันชื่อยิงเป็นพรานบ้านจอกกระเพาะนายตามล่ามันมาหลายเดือนแล้วไอ้เสือผีนั่นเสือผีที่อยู่ๆก็โผล่มาเสือผีที่ไม่มีที่มาที่ไปเสือผีตัวยักษ์ใหญ่เสือผีที่ผู้เฒ่าบ้านฉันเชื่อว่ามันคือดากาฮาริเมาเป็นอีกครั้งที่ภายในเต็นท์บัญชาการเงียบกริบทว่ามันเป็นความเงียบที่อึดอัดใจกว่าทุกครั้งอาการกลืนน้ำลายฝืดคอเกิดขึ้นแก่ทุกคนไม่เว้นแม้แต่พรานยิ่งที่เป็นผู้เอ่ยอ้างข้อความสุดท้ายนั่นเช่นกัน ขณะเดียวกันทางด้านจ่าทรงยศและการทั้งคู่ทำความเร็วแข่งกับเวลาทว่าก็ระวังภัยรอบตัวไปด้วยไม่มีการสนทนาใดๆเกิดขึ้นซุ้มเสียงก็จะมีเพียงกรอบแกรบแสกซากตามจังหวะการย่ำเท้าซึ่งเกิดขึ้นพร้อมๆกับแสงไฟฉายที่ลอดผ่านสุมทุมพุ่มน้ำไปเท่านั้นหลังผ่านไปชั่วโมงแรกแบบไม่มีพักน่องที่สุดก้านก็เป็นฝ่ายเอ่ยปากขอนั่งพักก่อนสักสิบนาทีหยาดฝนที่ขาดห่วงไปเริ่มโปรยเม็ดลงมาอีกครั้งถ้าว่ายังพอใจชื้นที่ดูเหมือนมันจะตกไม่หนักเมฆครึ้มดำอันเป็นต้นตอของน้ำจากฟ้าอยู่ห่างออกไปทางทิศเหนือฉะนั้นจึงไม่น่าห่วงเท่าใดนักอีกอย่างผืนป่ารอบกายหรือก็ไม่อึดอัดเงียบสงัดน่ากลัวเสียงดิ่งดิดเดไรบรรเลงกันระงมลั่นนั่นเองจ่าทรงยศจึงตัดสินใจทำในสิ่งที่ค้างคามานานไม่ใช่บังคับให้การเล่าเรื่องสมิงสิงหมอหนุ่มเมืองกรุงหากแต่มันเจาะจงกว่านั้น ก้านเราเองไม่เชื่อใช่ไหมว่าหมอสมภพเป็นสมิงไปแล้วการงัดไฟฉายสาดแสงจับไปหน้าอดีตจ่าทหารนักวิชาการป่าไม้แวบหนึ่งแล้วกดไฟหน้าต่ำลงถอนใจพยายามจุดไฟสูดควันจากยาเส้นซึ่งแน่นอนว่าชื้นอย่างไม่ต้องสงสัยขณะเดียวกันก็เอ่ยถามเสียงอู้อี้เพราะฟันบนล่างคาบก้นยาเส้นเอาไว้ทำไมเจ้านายถามแบบนั้นผมก็เล่าให้ฟังแล้วนี่ใครๆก็บอกว่าเป็นสมิงดอกโตสมิงสมภพกันทั้งนั้น แต่ใครๆที่ว่าไม่ใช่เรากับพ่อเฒ่านั่น ถ้าความจำของฉันไม่เลอะเลือนแล้วล่ะก็ฉันไม่เคยได้ยินคำพูดหรือประโยคอะไรที่มั่นใจว่าสมิงตัวนั้นคือหมอสมภพจากปากเรากับพ่อเฒ่าเลยแต่ไอ้สมิงนั่น ไอ้สมิงสมิงร้ายไม่ก็หลายคนเชื่อว่าที่บอกว่าหมอสมภพเป็นสมิงมีแต่คนอื่นพูดทั้งนั้นฉันขออนุมานเอานะว่าเรากับพ่อเฒ่ารู้อะไรมากกว่านี้ มากกว่าที่เล่าให้ฉันฟังมากกว่าที่ชาวบ้านรู้ใช่หรือเปล่าแล้วอะไรทำให้เจ้านายมั่นใจว่าเป็นแบบนั้นเล่า ก้านถามกลับไม่รู้สิ คงเป็นความรู้สึกข้างในฉันผ่านโลกมาก็ไม่ใช่น้อยๆ ฉันว่าฉันดูคนออกแล้วจริงหรือเปล่าที่ฉันว่านะ ก็จริงตามนั้นก้านตอบจากใจไร้คำปดทั้งจักเงียบและยิ้มมุมปากอยู่ครู่ ผมกับพ่อเฒ่ารู้แก่ใจว่าสมิงร้ายที่ออกอาละวาดอยู่เนี่ยไม่ใช่หมอสมภพดวงจิตของดากาฮารีเมาที่ถูกขังไว้สิงสู่ในตัวคนอื่นเจ้านายเดาถูกแล้ว ได้ยินแบบนั้นจ่าทรงยศเย็นวาบไปทั้งไขสันหลังมือขวาเผลอจับด้ามปืนสอดนิ้วชี้เข้ากรงไก่ในท่าพร้อมยิงยิ่งอาการเบือนหน้ามามองช้าๆของก้านยิ่งทำให้อดหวั่นใจไม่ได้หรือตนเองจะพลาดพาสมิงออกมาอยู่กับสมิงสองต่อสองเสียแล้วโง่ชิบหายเลยไอ้ทรงยศเอ๋ยแต่แล้วเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ก็ทำให้เบาใจคลายกังวลแทบจะในทันทีเมื่อตอนสมิงหรือเสือใหญ่นั้นโจมตีกลุ่มผู้ร้ายและทีมของผู้กองอำนวยก้านอยู่กับจ่าทรงยศฉะนั้นแล้วเรื่องที่ชายหนุ่มตรงหน้าจะเป็นปีศาจร้ายแห่งพงไพรนั้นตัดทิ้งไปได้เลยเคยอยู่ดีๆแล้วจอดับไปฟื้นที่โรงพยาบาลไหมแบบมีสายน้ำเกลือเต็มแขนไปหมดอะไรทำนองนั้นนะกวนประสาทนัก ก้านหัวเราะงอหายเมื่อรู้ว่าเมื่อครู่สามารถทำให้อดีตจ่าทหารใจเสียได้ครั้นแล้วก็ยกมือไหว้ขอโทษขอโพยเป็นการใหญ่อึดใจต่อมานั่นละชื่อของผู้ต้องสงสัยก็ถูกเอ่ยถึงเพราะเท่าชื่อว่าดากาฮารีเมาสิงอยู่ในตัวคนอื่นเป็นใครคนหนึ่งในหมู่บ้านนี่แหละแต่ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครแม้แต่ฉันเองก็เหมือนกันก้านว่าเพราะอะไรจ่าทรงยศตั้งกระทู้ถามอีกเพราะหมอสมภพเป็นคนนอกดากาฮารีเมาไม่ชอบคนนอกสาเหตุที่ทำให้เกิดดากาฮารีเมาก็เพราะคนนอกนี่แหละ จ่าทรงยศเกาหัวแกรกๆด้วยความสับสนปนรำคาญใจมันคืออะไรกันดากาฮารีเมานี่ได้ยินมาจนฝังหัวอยากรู้เหลือเกินว่าคืออะไร การได้ยินคำถามจึงอธิบายแบบย่อๆกระชับได้ใจความว่าแต่ก่อนมาหลังนับตั้งแต่นาราธิวาสยังเป็นเพียงเมืองหนึ่งในการปกครองของอาณาจักรลังกาสุกะได้มีนักรบผู้หนึ่งที่มีความแข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจรับเอาพลังอำนาจของเทพฮารีเมาเข้ามาในร่างเพื่อใช้พลังอำนาจนั้นต่อต้านศัตรูที่มารุกรานบ้านเมืองของตนต่อมาด้วยความแข็งแกร่งและพลังวิเศษที่สามารถแปลงกายเป็นเสือหรือครึ่งคนครึ่งเสือได้แล้วแต่ใจต้องการชายหนุ่มผู้นั้นได้รับการยกย่องให้เป็นผู้นำและทุกคนเรียกเขาว่าดากาฮารีเมาแปลว่าผู้กล้าหาญดังเสือพญาเสือหรือเสือกล้าสุดแท้แต่ใครจะเรียกแต่แล้วทุกอย่างก็ย่อมมีการเสื่อมสลายชื่อเสียงอันดีงามของดากาฮารีเมาเองก็เช่นกันเมื่อมีใครกล่าวหาว่าไม่สามารถควบคุมพลังอำนาจที่มีในตัวได้และกลายเป็นฆาตกรร้ายยามวิกาลเที่ยวท่องออกไปสังหารผู้คนถึงบนเรือนแล้วลากเอาไปเป็นอาหารสุดท้ายดากาฮารีเมาก็ถูกกำจัดโดยดูคุณผู้เก่งกาจห้าคนเขาถูกควักหัวใจอันเป็นแหล่งกำเนิดพลังอำนาจทั้งเป็นด้วยกฤษวิเศษแล้วสะกดมันเอาไว้ในกล่องไม้โบราณลงอักขระสาปกักขังเอาไว้อย่างหนาแน่นว่ากันว่าหีบไปนั้นถูกฝังเอาไว้ในที่ใดที่หนึ่งบนเขาบูโดแห่งนี้ และหมอสมภพก็เป็นคนค้นพบหีบใบนั้นเปิดมันออกปลดปล่อยวิญญาณของดากาฮาริมาอะไรนั่นของเราเป็นอิสระเราจะบอกฉันแบบนั้นใช่ไหมนั่นคือที่บังลาบอกทุกคนแต่ความจริงเป็นอย่างไรใครเล่าจะรู้ในเมื่อตอนที่เกิดเรื่องพวกเขาอยู่กันแค่สองคนเท่านั้นจ่าทรงยศนิ่งเงียบเขามองเข้าไปในตาของหนุ่มชาวบ้านบาเจาะแม้เรื่องที่เขาจะเล่ามาไม่ต่างจากนิทานพื้นบ้านนิทานปรัมปราทว่าอดีตจ่าทหารกลับมองเห็นเพียงความจริงใจนับถือในตาคู่นั้นเรากำลังจะบอกฉันว่าคนที่เราและพ่อเฒ่านั้นสงสัยว่าเป็นสมิงคือบังลางั้นหรือ ผมไม่ได้พูดนะเจ้านายเพราะพ่อเฒ่าบอกว่ายังไม่แน่ใจแม้ว่าดากาฮารีเมาจะหลบลี้อยู่ในใครหรือที่ไหนก็ตามตอนนี้พลังยังอ่อนเกินกว่าจะออกอาละวาดอย่างหนักหน่วงแต่พ่อเฒ่าบอกว่าตามตำนานแล้วทั้งหมู่บ้านสามารถถูกกำจัดได้ในวันเดียวหากดากาฮารีเมาเอาจริงแต่ถึงอย่างนั้นถึงพลังจะยังไม่แข็งแกร่งแก่กล้าพ่อเฒ่าก็ไม่สามารถหาตัวเจอมันร้ายกาจและก็ชวนปวดกระบาลตรงนี้แหละ จังหวะนั้นเองเสียงป่าแตกแทรกซากแว่วมาจากทางด้านหลังทั้งคู่ลุกพรวดตวัดปืนหันไฟฉายสาดแสงไปยังจุดนั้นทันทีและบุคคลที่ปรากฏกายก็เล่นเอาทั้งคู่ถึงกับฉงนเพราะคนที่เดินกระปกกระเปียจากบาดแผลแผลมากมายทั่วตับพางกายนั้นไม่ใช่ใคร จ่าเจ้าก้านช่วยฉันทีทั้งจ่าทรงยศและก้านเสือกเท้าขยับถอยหลังโดยที่ไฟฉายของทั้งคู่ยังจับนิ่งอยู่ที่ร่างของผู้กองอำนวยแน่นอนว่าปากกระบอกปืนของทั้งคู่เองก็เช่นกันอาจจะดูเป็นการใจร้ายไปเสียหน่อยสำหรับสหายเมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายมีภัยหรือได้รับบาดเจ็บสาหัสอยู่ตรงหน้าแต่ไม่เข้าไปช่วยเหลือในทันทีทว่ากับสถานการณ์เช่นนี้มันยากนักที่จะวางใจ ก้านพยายามใช้ความรู้ที่สั่งสมมาพินิจพิจารณาดูว่านั่นใช่ผู้กองอำนวยตัวจริงหรือไม่หรือเป็นอย่างอื่นแปลงกายมาถ้าว่ายิ่งมองอย่างไรก็ไร้วี่แววความผิดปกติแม้แต่แงหน้าไฟฉายสาดจับไปหน้าอีกฝ่ายก็ไม่ยอมหลบหากเป็นเสือผีในเรื่องเล่ามันต้องหลบตาต่ำไม่ก็หันหน้าหนีแต่นี่เจ้าตัวกลับจ้องเขม็งสำนังก้อนแคะว่าส่องหน้าหาพระบิดามึงหรือถึงกระนั้นชายหนุ่มจากบ้านบาเจาะก็ยังเหลียวตามองอยู่อีกพักใหญ่กระทั่ง เออเห็นที่จะเป็นผู้กองจริงๆนั่นแหละเจ้านายไม่ใช่อย่างอื่นหรอกก้านว่าจ่าทรงยศเมื่อได้ยินลูกศิษย์พ่อเฒ่าสนั่นว่าแบบนั้นก็เบาใจลดปืนลงต่ำปรีเข้าไปสอดแขนหิ้วปีกขึ้นก่อนผู้กองอำนวยจะสุดทนแรงต้านของโลกปล่อยตัวสุดหวบจังหวะนั้นเองกลิ่นบางอย่างที่ต่างออกไปสะกิดใจให้จ่าทรงยศชะงักนิ่งไม่ใช่กลิ่นคาวคลุ้งแต่เป็นกลิ่นสาบและมันแผ่ออกมาจากตัวผู้กองอำนวยรุนแรงชนิดแสบจมูกพอจะถอนตัวออกไหล่ที่ใช้สอดประคองกลับถูกรั้งเอาไว้ไม่ให้ขยับซ้ำยังรับรู้ถึงความแหลมคมที่จิกลงไปหมอบต่ำเอาไว้เจ้านายประเดี๋ยวหูหายไม่รู้ตัว เสียงอันราบเรียบของการแว่วมาจากเบื้องหน้าขัดกับท่าทางที่ปรีเข้ามาพร้อมอาการวาดแขนเงื้อมีดเต็มเหนียวจ่าทรงยศเก็บคองอเข่าเท่าที่จะทำได้เสียงชั่วดังข้างหูได้ยินถนัดชัดเจนตามด้วยของเหลวอุ่นๆทะลักเปรอะไปทั้งศีรษะเสียงคำรามเงาของเจ้าป่าที่ได้รับบาดเจ็บสอดแทรกจำแรกปานจะทำลายแก้วหูให้จีกดับต่อมาเป็นแรงกระชากให้หลุดออกจากการเกาะกลุ่มคุมขังของผู้กองอำนวยทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วเร็วจนจ่าทรงยศตั้งตัวไม่ทันทรงตัวไม่อยู่การดึงเขาออกมาสุดแรงแล้วทิ้งลงกับพื้นดังลูกยีราฟเกิดใหม่ขณะเดียวกันก็ชี้ปลายมีดไปยังผู้กองอำนวยซึ่งเวลานี้ไม่ใช่ผู้กองอำนวยอีกต่อไปหน้าตาช่างดูพิลึกกึกกือจะว่าคนก็ไม่ใช่จะว่าสัตว์หน้าขนก็ไม่เชิงมันกึ่งกึ่งครึ่งครึ่งกลางกลางเช่นนี้กระมังที่ก้านเคยบอกไว้นี่หรือสมิงดากาฮารีเมาอะไรนั่น ไม่ใช่หรอกเจ้านายแค่พวกชั้นต่ำแต่ก็ร้ายกาจไม่น้อยทีเดียวเหมือนกันดูไม่ออกจนสั่งเจ้านายไปเป็นเหยื่อล่อให้มันเผยตัวนั่นแหละ อะไรนะส่งฉันไปเป็นเหยื่อล่ออย่างนั้นหรือ ก็มันไม่มีวิธีอื่นแล้วนี่เจ้านายปกติเขาเอาลูกงัวลูกแพะล่อแต่แถวเนี้ยตอนเนี้ยเวลานี้มันหาได้ที่ไหนกัน ก็ต้องเจ้านายเท่านั้นแหละเหมาะสุดแล้วเห็นไหมเล่าได้ผลดีนักจ่าทรงยศสังเกตและรับรู้ได้เลยว่าการดูสงบเยือกเย็นเป็นที่สุดทั้งๆที่สถานการณ์ตรงหน้ามันไม่ชี้ชวนให้นิ่งนอนใจอยู่ได้ฝ่ายสมิงจำแลงตรงหน้าดูจะประหลาดใจไม่น้อยเช่นกันที่พลังอำนาจในการแปลงกายพลังชั่วร้ายของมันไม่สามารถทำอันตรายใดๆแก่จิตใจอันกล้าแข็งของชายหนุ่มผู้นี้ได้กลับกลายเป็นตนเองเสียอีกเล่าที่เริ่มหวาดหวั่นหลักฐานคือการขยับเข้าหาหนึ่งก้าวมันจะกระโจนถอยหลังออกห่างให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้ทว่าก็ไม่พ้นรัศมีที่ก้านอนุญาตความแข็งแกร่งของจิตใจว่ายอดแล้วแต่ฝีมือยิงปืนนั้นเยี่ยมกว่าทันทีที่มันกระโจนลูกซองในมือของก้านก็แผดลั่นแทบจะเป็นวินาทีเดียวกัน ชายหนุ่มจากบ้านบาเจาะยิงสกัดดักหน้าซ้ายดักหน้าขวาจนสมิงร้ายไม่สามารถหนีไปไหนได้เกินกว่าห้าหกเมตรจำต้องหันมาแยกเขี้ยวกำรามขู่หมายคมให้กลัว สุดแค่นั้นละสิมึงแปลงเป็นเสือเต็มตัวก็ไม่ได้เปลี่ยนเป็นคนก็ไม่ได้ต้องติดอยู่แบบนั้นทรมานละสิกูช่วยเอาไหม เอียงหน้ามาสิเปิดก้านคอให้กูสิฉับเดียวเท่านั้นล่ะกูสัญญามึงจะไม่เจ็บปวดอีกเลยเลย เร็วจนมองตามแทบไม่ทันก้านดีดตัวข้ามระยะห่างกว่าห้าหกเมตรและตวัดมีดตัดฉับศีรษะของปีศาจตรงหน้าขาดสะบั้นหลุดร่วงจากบ่าโดยที่มันไม่รู้ตัวเช่นเดียวกันจ่าทรงยศเองก็แทบไม่รู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้นด้วยซ้ำและทันทีที่ศีรษะกับร่างกายอยู่คนละที่ร่างที่แท้จริงของมันจึงปรากฏซากเสือโคร่งแห้งกรังดังตายแล้วต้องแดดต้องลมมานานแรมปีไอตัวพันนี้เป็นแค่ซากสัตว์ที่ถูกผีป่าสิงสู่เท่านั้นความจริงมันไม่ควรกลายร่างเป็นคนได้คงได้อำนาจมาจากดากาฮารีเมานั่นแหละถึงเลื่อนชั้นเป็นสมิงได้แต่ก็แค่สมิงชั้นล่างเท่านั้นละเจ้านายเห็นแบบนี้ก็เถอะ มันเองก็ทรมานเหมือนกันเจ็บปวดแสนสาหัสทีเดียวละเวลากลายร่างแต่ละทีดังนั้นมันต้องกินมนุษย์เพื่อเอาพลังชีวิตไปหล่อเลี้ยงก็ทำนองเดียวกันกับเพิ่มพลังในการกลายร่างแทนยาชาอะไรประมาณนั้นข้อความยืดยาวที่ก้านอธิบายออกมานั้นจ่าทรงยศหาได้เข้าใจแม้แต่อย่างเดียวและยิ่งฉงนหนักเข้าไปอีกเมื่อตั้งกระทู้ถามกับตนเองว่าเหตุใดไอ้หนุ่มตรงหน้าจึงรู้เรื่องนี้ดีนักราวกับเจ้าตัวเคยเป็นสมิงเสียเองก็มิปานอธิบายปากเปล่าได้เปล่าๆหน้าตาเฉยแน่นอนว่าคนอย่างจ่าทรงยศไม่ใช่ผู้ที่จะเก็บงำความสงสัยเอาไว้ได้นานหากการถามหาความจริงนั้นๆไม่ได้กระทบถึงผู้ใดจนเดือดร้อนแล้วล่ะก็เขาจะถามมันออกไปทันที เรารู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไงไม่ใช่ว่าแท้จริงแล้ว อะไรเจ้านายคิดว่า ผมรู้เพราะเป็นพวกมันหรือ ศึกษาสิเจ้านายทั้งในตำราโบราณทั้งในการดูของจริงปัดโธ่เจ้านายนี่คิดว่าการศึกษามีเฉพาะคนเมืองทำตัวเปลืองดักนักปราชญ์เท่านั้นหรือยังไงกันเนี่ยขอโทษจ้ะก้านสถานการณ์ตอนนี้ ฉันอยากจะจัดการระเบียบความคิดให้ดีได้เห็นอะไรแปลกหูแปลกตาก็หน่อยก็คิดจะมันเป็นเรื่องใหญ่ไปแล้วเอาเถอะเพราะว่ายังไงฉันก็เชื่อแบบนั้นไปไปเถอะ ไปต่อกันเร่งให้ถึงหมู่บ้านก่อนคนที่ฐานยังรอเราอยู่จ่าทรงยศว่าทำท่าจะไปต่อแต่แล้วก้านกลับฉุดแขนเอาไว้หันกลับมาพบว่าชายหนุ่มมีสีหน้าตระหนกดังคนกังวลที่ยังไม่เคยเห็นมาก่อน ชิบหายเห็นที่จะไม่ได้แล้วเจ้านายตอนนี้เราต้องย้อนกลับไปที่ฐานเร่งด่วนจีแบบไปรษณีย์จ๋าทีเดียว ลองส่งไอ้พวกกระจอกมาซุ่มเล่นงานพวกเราแสดงว่าตัวพ่อต้องจ้องเล่นงาน คนหมู่มากแล้วแน่ๆไปกลับฐานก่อนเถอะตอนที่ยังไม่มีเสียงปืน ก้านว่าครั้นทั้งคู่ก็บ่ายหน้ากลับขึ้นเขาอีกครั้งการจะไปขอความช่วยเหลือจากหมู่บ้านจำต้องทิ้งไว้เบื้องหลังเพราะทุกชีวิตในฐานชั่วคราวสำคัญจนต้องดันขึ้นมาเป็นอย่างแรกที่ต้องคำนึงถึงก้านบอกแบบนั้นตัวจ่าทรงยศเองก็ไม่ไว้ทิ้งความเป็นคนขี้สงสัยถามหารายละเอียดมากกว่านี้คำตอบที่ได้รับแม้จะสั้นๆแต่ก็ทำให้หวั่นใจได้ไม่น้อย มันจะสร้างกองทัพดากาฮาริเมาจะสร้างกองทัพสมิงขณะเดียวกันณฐานที่มั่นชั่วคราวกลางหุบเขาบูโดทุกคนที่อยู่ในเต็นท์บัญชาการได้แต่นิ่งอึ้งเมื่อปราณยิ่งจากบ้านจอกกระเพาะได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นให้ฟังมันราวกับเป็นเรื่องเล่าไร้เค้าความจริงทว่าหลายอย่างที่เกิดขึ้นอีกทั้งสภาพศพของทหารและชาวบ้านที่ยังไม่ถูกลำเลียงแยกจากผู้บาดเจ็บมันชี้ชัดให้จำต้องเชื่อในคำพูดของปราณยิ่งเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ปราณยิ่งเล่าว่าเมื่อหลายเดือนก่อนจู่ๆบ้านจอกกระเพาะในก็เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นได้มีชาวบ้านหายตัวไปและชาวบ้านคนที่ว่านั้นก็ได้รับการระบุที่อยู่ครั้งสุดท้ายว่าเขาเดินขึ้นเขาเพื่อหาของป่าร่วมกับชาวคณะอีกกว่า สามสี่ คนถ้าว่าถึงเวลากลับเจ้าตัวไม่ได้มาพบตามเวลาที่นัดหมายกล่าวคือทั้งคณะเมื่อไปถึงจุดที่ปักธงเอาไว้เป็นจุดรวมพลและจึงแยกย้ายกันไปหาของป่าสมุนไพรหรืออะไรก็ตามที่จะสามารถนำมาเปลี่ยนเป็นเงินได้ทว่าสี่โมงเย็นซึ่งเป็นเวลานัดหมายกลับไร้วี่แววของชายผู้นั้นแน่ละแม้ไม่ใช่เลือดสุพรรณแต่ก็ไปด้วยกันก็ต้องกลับด้วยกันเพื่อนบ้านหรือชาวคณะออกตามหาแล้วก็ได้พบเขาความจริงแต่เป็นการพบเพียงแขนข้างเดียวกับเศษซากเนื้อหนังเครื่องในกระจัดกระจายเกลื่อนมันชัดเจนว่าเขาพบสัตว์ร้ายและถูกทำร้ายโดยสัตว์ร้ายที่ว่าเพียงแต่มันเป็นสัตว์ชนิดไหนกันเล่าช้างหรือช้างไม่กินเนื้อคนนั้นเป็นความจริงหมีหรือเสือคำตอบไม่สามารถหาได้จนกว่าจะพบเจ้าตัวดังนั้นหลังจากนำเรื่องที่เกิดขึ้นกลับไปบอกผู้นำหมู่บ้านพรานหลายคนจึงใช้วิธีนั่งซากขัดห้างบนต้นไม้ใหญ่ล้อมที่เกิดเหตุซึ่งยังมีร่างกายส่วนใหญ่กระจัดกระจายอยู่พรานทุกคนเชื่อเหลือเกินว่าอย่างไรเสียตัวอะไรก็ตามที่ทำกับชาวบ้านคนนั้นอย่างโหดร้ายมันจะต้องกลับมาแน่ครั้งนั้นพรานยิ่งเองก็รวมอยู่ด้วยเช่นกันเพียงแต่เขารู้สึกสังหรณ์ไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยที่พรานหลายคนบอกแต่เพียงว่ามันเป็นเพียงสัตว์ร้ายชนิดใดชนิดหนึ่งเท่านั้นมันคงไม่ร้ายกาจไปกว่ากระสุนปืนของแต่ละคนแน่ๆทว่านั่นเป็นความคิดที่ผิดมหันต์ทันทีที่ตะวันลับขอบฟ้าพื้นป่าพลันถูกปกคลุมด้วยหมอกหนาอันไร้ที่มาสายฝนพรั่งพรูเป็นละอองสร้างความสยองสยิวให้บรรยากาศขึ้นอีกเป็นร้อยเท่าพันทวีต้นไม้แต่ละต้นที่พรานแต่ละคนเลือกกัดห้างห่างกันเต็มที่ไม่เกินสิบเมตรเพื่อป้องกันอันตรายจากวิถีกระสุนหรืออีกนัยหนึ่งคือพรานแต่ละคนที่ไปก็หวังเป็นผู้กอบกู้อยากเป็นผู้ปลิดชีวิตสัตว์ร้ายที่ฆ่าคนในหมู่บ้านตายกันทั้งนั้นนับจากจุดเกิดเหตุห่างออกไปร่วมสิบเมตรวัดเป็นรัศมีวงกลมมีพรานเกือบสิบคนนั่งนิ่งเงียบอยู่บนห้างไม้ของใครของมันนานครั้งแสงไฟจากปลายมวลยาเส้นจะสว่างวาบให้เห็นบอกให้รู้ว่าคนบนห้างยังมีชีวิตอยู่แต่ว่าด้านล่างกลับเงียบกริบหมอกเริ่มหนาขึ้นทุกทีจนมองไม่เห็นสิ่งใด นานตราบนานเท่าที่ความชั่วร้ายจะจัดสรรเวลาให้ด้านล่างที่เคยเงียบสงบมีเพียงหมอกปกคลุมพลันเกิดความเคลื่อนไหวอย่างอื่นไม่ใช่เสียงจากหยาดฝนที่จากเม็ดไปพักใจหากแต่มันเป็นเสียงฝีเท้าฝีเท้าของมนุษย์อย่างไม่ต้องสงสัยแล้วอยู่ไม่อยู่เสียงหวีดร้องด้วยความเจ็บปวดและตื่นกลัวพลันลั่นขึ้นมาจากทางขวามือของพรานยิ่งเขาจำได้ว่านั่นเป็นห้างของพรานสมซึ่งหากจะวัดความเก่งกล้าแล้วรอยแผลนับสิบบนร่างกายซึ่งเกิดจากคมเขี้ยวและงาแหลมคมของสัตว์ร้ายเป็นเครื่องการันตีอย่างดีเสียงนั่นกลับการันตีได้ดีกว่าพรานสมกำลังกลัวและเจ็บอย่างถึงขนาดต่อมาเพียงเอือดใจเสียงวัตถุร่วงรักกิ่งไม้ลงสู่พื้นเบื้องล่างดังสนั่นไม่ดีแล้วแบบนี้พรานยิ่งคิดและคาดว่าพรานคนอื่นๆก็คงไม่ต่างกันหลักฐานคือไฟฉายหลายกระบอกสาดเป็นลำและมุ่งตรงไปที่จุดเดียวร่างของพรานสมซึ่งพยายามชันตัวลุกขึ้นทว่าลำบากเป็นที่สุดอาการบาดเจ็บชี้ชัดว่าเขากำลังแย่พรานยิ่งเห็นแบบนั้นก็ใจหายวาบและแบบหนึ่งในความคิดในหัวคิดเร่งปีนป่ายลงไปเพื่อช่วยเหลือพรานสมอะไรก็ตามอันเป็นต้นตอของการบาดเจ็บนั้นอาจจะมาเก็บงานตอนไหนก็ได้แต่แล้วอีกความคิดก็ผุดขึ้นค้านกันเอาไว้เมื่อครู่สดๆร้อนๆคือพรานสมร่วงลงจากห้างของเขาเองเสียงดังหวีดร้องเช่นนั้นและแสดงว่าไอ้ตัวที่ทำร้ายพรานสมยังอยู่ข้างบนไม่ทราบว่าด้วยเหตุผลกลใดคนที่คิดหรือสำเนียกเรื่องนี้ได้กลับมีเพียงพรานยิ่งคนเดียวเท่านั้นคนอื่นๆเอะอะโวยวายสาดแสงไฟฉายปัดป่ายไปมาทั่วบริเวณจำยังมีสองสามคนที่เริ่มปีนลงจากห้างแล้วพรานยิ่งตวัดหน้าไฟสาดเป็นลำข้ามฟากไปยังจุดที่จำได้ว่าเป็นห้างของพรานสมทันทีนั้นเจ้าตัวมีอันใจหายวาบอีกครั้งเพราะบนห้างมีร่างของคนนอนตะแคงเลือดอาบหันหน้ามาทางเขาทำปากพะงับพะงาบพยายามจะบอกอะไรสักอย่างถ้าว่ามันไม่มีเสียงและไกลเกินกว่าจะตีความได้แต่ที่แน่ๆเขาเห็นร่างนั้นและจำได้ไม่ลืมพรานสมอีกคนช้าไปสำหรับการร้องเตือนให้พรานสองสามคนที่ปีนป่ายลงจากห้างรู้ตัวเพราะทันทีนั้นแสงเอะอะว่าร่างของพรานสมซึ่งเคยคุดคู้และพยายามชันกายลุกขึ้นหายไปหายไปทั้งๆที่ไฟฉายหลายดวงจับจ้องอยู่แท้ๆแน่นอนเมื่อเกิดเหตุแบบนี้ความแตกตื่นโอลหม่านจึงเกิดขึ้นแสงไฟฉายที่เคยรวมกลุ่มจับไปเป็นจุดเดียวเปลี่ยนเป็นปัดป่ายไปมาทั่วทุกทิศทุกทางและทันทีนั้นเสียงหวีดร้องด้วยความเจ็บปวดจากพรานด้านล่างก็ระงมขึ้นพรานยิ่งกล้าสาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนก็ได้ว่าเขาทิ้งเวลาเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้นในการกราดแสงไฟลงไปเบื้องล่างทว่าภาพที่เห็นมีเพียงศพของเหล่านายพรานสองสามคนเท่านั้นส่วนตัวต้นตอกลับหายจ้อยเงียบกริบอันตรธานหายไปอย่างไร้ร่องรอยเมื่อเป็นเช่นนี้สถานการณ์ชี้ชัดว่าบัดซบขั้นสุดเช่นนี้สิ่งที่พรานทุกคนควรทำรวมถึงตัวของพรานยิ่งด้วยแล้วคือต้องระวังตัวเองไม่ใช่จะห่วงล่าสัตว์หรือตัวปริศนาที่ก่อเหตุและแน่นอนศพเกลื่อนกลาดด้านล่างเองก็ไม่จำเป็นต้องประวิงถึงศพก็คือศพพวกเขาตายแล้ว ค่ำคืนที่เหลือย่อมไม่ต้องถามถึงความปกติสุขอีกต่อไปยิ่งช่วงใกล้รุ่งตีสามตีสี่ยิ่งหนักพรานยิ่งบอกว่าศพพรานเหล่านั้นกลับลุกขึ้นยืนได้ราวกับมีชีวิตเพียงแต่ทุกคนเปลี่ยนไปขู่คำรามดังเสือที่กำลังเกรี้ยวกราดและพยายามปีนป่ายขึ้นหาพรานที่อยู่บนห้างเสียงปืนแผดลั่นสนั่นระคนไปกับเสียงปืนบางร่างถูกยิงร่วงแล้วก็ยังอุตส่าห์อวดอภินิหารไม่ยอมนิ่งอยู่กับที่ลุกขึ้นและพยายามปีนป่ายขึ้นมาใหม่ห้างพรานยิ่งเองก็ใช่จะรอดไม้ใหญ่สองคนโอบไปยวบจับเป็นจังหวะเมื่อหนึ่งในพรานผู้ตายกลายเป็นปีศาจหิวกระหายปีนป่ายกระดึบขึ้นมาเรื่อยๆ
เรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมด หากมีตรงไหนผิดพลาดประการใด หลังไมค์บันเทิงและทีมงาน กราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าหากท่านใดที่ชื่นชอบรับฟังเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หลังไมค์บันเทิงและทีมงานด้วยนะครับ คลิปหน้าในวันพรุ่งนี้ เราก็จะนำความสุขมาส่งมอบให้เป็นเช่นเคย สำหรับวันนี้ หลังไมค์บันเทิงและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ